หาที่อยู่ดีๆดีกว่าเออก็วิ่งแต่ตามขอบไอ้เนี่ยเนาะ สร้างเตียงไว้ด้วยดีกว่าวะ ไม่ใช่สร้างเตียงคราฟเตียงเอาไว้เผื่อตายอ้าวกูไม่มีหนังอีก แม่งขโมยของกูแท้ๆ อ๋อถ้าเอาของไปใส่ในช่องของไอ้ตัวนี้กระโดดจับปุ๊บเราจะจับมันได้เลย
อ๋อถ้าเอาอาหารเพอร์รี่ไปอยู่ในตัวใช่ไหม
เมื่อกี้นะกูเอา เออใช่เอาของอะไรก็ได้ที่ไปอยู่ในช่องเลขศูนย์อะ
กูว่าแล้วทำไมกูเอาไปไว้ในตัวไอ้นั่นกระโดดใส่กูแล้วมันได้ เป็นล่าสัตว์แล้วกัน
เออ กูกำลังหานกจับอยู่เนี่ยแม่งจะเอาเพราโนดอนมาขี่มันจะได้แบบสบายหน่อย
แล้วเพลาโนดอนมันโดน
จับได้เออเออโดนถ้าโดนก็คือต้องเอากระบองไปทุบแม่งให้หลับอ่ะ
ลูกหินไหม
ได้หนังเยอะแต่ได้เนื้อน้อยอยากได้เหมือนถ้าได้เพลานอนตัวหนึ่งอะคือสบายแล้วบินได้ทั้งแมปเลยเวลสูงว่าไงเวล100กว่าไปได้1,000กว่าผู้ผิดเฮ้ยโอ้โห1,200ไอ้สัตว์ จงเป็นของกูแป๊บ
มีอีกตัวปะ
ไม่เห็นอะเห็นตัวเนี้ยตัวเดียว
ไม่เอาสูงสุดเท่าไหร่นะ
เฮ้ยมันบินไอ้เหี้ย สูงสุด1,200แล้วบินเร็วด้วยนะ
1,200สูงสุดละ
ใช่อ้าหายไปแล้วตีสัตว์ที่ เป็นสัตว์ใหญ่ได้ของดีเว้ย เดี๋ยวไอ้ชาละวันตัวนี้อีกตัวนึงอะโอ้ชาละวันตัวนี้กูเกลียดที่สุดเลย ไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันกระจอกน็อตไอ้เหี้ยมึงลองไปดูมันดิมันเป็นจระเข้มันเป็นจระเข้ลูกเว้ยไม่เท่าไหร่เท่าจระเข้แม่หรอกสู้มันได้เดี๋ยวกูตามมันช่วยแป๊บนึง
เฮ้ย ตก <laughs> กูไม่ต้องเชื่อมึงวะเนี่ย
กูมีเตียงเดี๋ยวว่าเกิดได้
<laughs>
เคยมึงไม่มาจนภัยมึงจะไม่รู้เว้ยว่าสัตว์แต่ละตัวเป็นยังไง
กูรู้ไอ้เชี่ยนี่เป็นไง
เออ มึงเคยเจอมันเหรอ
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกูตีไง
ให้กูไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกระโดดกัดกูคนเดียวเหรอเนี่ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่สนใจมึงอะ
ไหน
มากัดเฉยเลย
ก็กูอ้อมมา
ไอ้เหี้ยนกอะไรเนี่ยนกปลาห่างเหรอ
<laughs>
อุ้ยตีแรงเฮ้ยตีแรงไอ้เหี้ยมันขโมยหอกกูไป ไอ้เหี้ย มันเอาหอกเลยกูไป ไอ้เหี้ยวิ่ง ไอ้โนมันขโมยหอกเหล็กกูเฉยเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้องสร้างหอกไม้สัตว์กูก็ทิ้งไป
เฟี้ยงไปแล้วกูเฟี้ยงปักไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปตาย
น่า
เชี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเอาหอกเหล็กกู
สันเจ้าเหรอเจ้าเหรอมาดิ มาดิโชว์มาดิ อุ้ย
แล้วกูจะอยู่ทำไม
1,400เลยไอ้ก็สร้างเตียง
จังหวะที่มันหลับอ่ะคือห้ามให้สัตว์อะไรมาตี
ทำไม
เลเวลสัตว์มันจะลดลง คือสมมติมันมึงมี700เงี้ยมันอาจจะบวกเพิ่มอีก300หรือ500 600แล้วแต่สัตว์อะ ที่เราตั้งค่าไว้ว่าแบบถ้ามันสลบเราจับเราเพิ่มได้อีก3เวลหรือ2เวลอะไรเงี้ย300เวล ถ้ากับว่าถ้าเกิดเราโดนตี จนเหลือไอ้นี่แบบโดนฆ่ามันเนี่ยมันมีเลือดของมันเนี่ยถ้ามันสลบจนแบบ ค่าเลเวลเหลือแค่หนึ่งสมมติ720แม่งบวกให้700แค่21นะเว้ยถ้าเราแบบสัตว์เราโดนตีเยอะเกินไป
เวลาโนดอนมึงตื่นแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละเอาไปใช้แต่กูไม่มีเอาอานขี่ไงไปตีลุมตีเต่าเลยว่ะเนี่ยเต่าอยู่เนี่ยช่วยกันแทงเต่าไอ้สัตว์แม่งเวลพันไอ้สัตว์เอ้ยแต่เวลาตีตายเสร็จใช้ไอ้นี่เฉาะนะเว้ย
อ๋อ
มันจะได้เกล็ดเยอะไอ้ตัว pickaxe อะไอ้ขวานไอ้อีเตอร์
มึงจะตบทีเดียวตายป่ะเนี่ย
ก็เกือบอยู่นะมันก็อย่าโดนตีดิ กูโดนอ่ะครึ่งหลอดเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮียให้กูเลยทีเดียวกูตายแล้วน่ะ
โอ้โหยังหันหัวไม่เห็นกูเลย ดูสร้างเตียงไปแถวนี้ก่อนไอ้เหี้ยไปละ
อ๋อไอ้สัตว์น็อตเอ้ย
อะไร
นี่ไงแล้วก็ให้นกมันกระทืบไอ้ตัวนี้ ลุยมัน
โอ้ยเหี้ยนก
ไอ้นกขโมยของ เต่ามันนกกูตีป่ะวะเนี่ย
เอาของอะไรกูไปวะเนี่ย
อุ้ย แตก เรือมันอาบแล้วเรือมันอาบแล้ว อุ้ยเฮ้ยเกือบตายว่ะ เฮ้ยเอาไอ้
<laughs>
ไอ้เชี่ยโดนอะไรตีอะไอ้นกกระโปงแล้วนะบ้าเนี่ย สัตว์
กูก็จะตายแล้วไอ้เหี้ย ทีเดียว
ไหนเนี่ย
ไอ้นกกระโปงไม่ใช่โชว์กูแล้ว โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
แตก <laughs> กูฆ่าเราก่อนจะตายเออ
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
นี่เนี่ยแหละ
ไปหาที่สร้างกันดีกว่ามึงอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เจอละ โอ้จะไปสร้างตรงไหนดีวะเนี่ยดูแมปเดี๋ยวเพื่อนเลยกูไม่ได้ตั้งใจเว้ย
เตียงเนี่ยเหรอ
อยู่ตรงกลางๆไม่รู้มึงเห็นป่ะมันจะมีคบไฟอยู่กูสร้างบนปราสาทอะ ไอ้เชี่ยกูก็คิดว่าเออป่ามันปลอดภัยกูก็เออเอามึงลงไอสัตว์ที่ไหนได้กูก็เออเห็นกำแพงไงกูก็เลยขึ้นกำแพงมาสัตว์ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยมึงก็คือขึ้นพอดีเลยเวลตัวอะไรก็ไม่รู้600ค่าลิงบาบูนอ่ะก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไงวะมึงลงไปเอาของได้นะเว้ย
บ้านโดยไม่ต้องสร้าง
เออแต่ก็ต้องสร้างอะไรเพราะว่าเราต้องเอาของลง
อันนี้เขาไฟใครเนี่ยทำเองเหรอ
ทำเองไงสวยต้องทำให้มันสวยๆกูไม่กล้าลงไปเอาเลยมึงเห็นศพตัวมึงเองมั้ยล่ะ
ไหนอะของกูอะ ไปที่กูไปเลย
อย่าโดดลงไปล่ะ เนี่ยเวลต้องพันกว่าเนี่ยนกตัวเนี้ย
ไหนปล่อยดิจะไปเฟี้ยงใส่มัน
จับไว้อะ
มาช่วยครูตีดิ
เดี๋ยวจะจับไปก่อน
จับไปก่อนก็ได้
จนกว่าจะมีหน้าไม้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหรีบตีเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูไปเอามันไอ้นู่นก่อน มันมาไอ้เหี้ยเนี่ยหนักกว่าตัวนี่ รับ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 มึงหนาวป่ะวะตัวมึงอ่ะ
ไม่หนาวอะหิวอย่างเดียว
เอ๊ฟื้นยังนกตัวนั้นอ่ะ
ตื่นละ ได้
เออกูหาเหล็กอยู่อ่ะมึงเจอไหมกูไม่เจอเลย เหล็กไม่ได้อยู่บนเขาหรอวะ นี่นกเหยี่ยวกำลังบินอยู่เนี่ยมันก็โฉบไปวักล่วง เอ๊เหล็กมันหาจากไหนวะเนี่ย นั่นมันมึงเปล่าวะบินอย่างเงี้ยว่าใช่
มัน ยิงเกล็ดน้ำแข็งด้วยเหรอตัวอะไรวะน่ะ
ถ้ายิงเหรอกูไม่รู้หรอก
เฮ้ยมันมี skill ด้วยเหรอไดโนเสาร์ตัวนี้
มีด้วยเหรอเฮ้ยเฮียโคตรเท่เฮ้ยกูเพิ่งรู้
มี skill ยิงเกล็ดน้ำแข็งด้วย
เห็นนะอัลฟาป่ะ
ขาวๆเนี่ยนะ
เขียวมั้ง มึงลงไปซามันก่อนบินปัดมันอะบินแล้วกดตัวซีหมุนอะ อ่านั่นแหละ บินหมุนใส่ไปสักประมาณ5 รอบก็ได้
รอบเดียวก็พอแล้ว
ไอ้มันกูกลัวมันไม่แชร์เลเวลไงบินโฉบหมุนใส่อะ
<laughs> เอาจัดการมันเลย
เฮ้ยคอยาวมันเลือดเยอะยังวะ ไอ้เชี่ย damage นกกูแรงนะเนี่ย เคยเลือดมันเท่าไหร่เนี่ย เคยนะกูรู้สึกว่ามันก็กัดแรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว
<laughs> เวลขึ้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้มึงต้องอยู่บริเวณใกล้ๆกูด้วยนะอย่าบินไปห่าง
กูได้ละมันขึ้นมา800ละ
โอ้โหฮะมึงยังไม่ได้ตีมันตายเลยนะไอ้สัตว์ มึงเพิ่งซัดบอลโต้เลเวลพันตายเนี่ยนะ กูเป็นคนซัดเองเนี่ยแหละ มันแชร์เลเวลบอลโต้ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้นั่น อ๋อ โอ้ยสัตว์เลือดอาบแล้วนั่นน่ะมันอะแต่มันไม่ตายทีวะ นี่ขนาด damage กูนก100,000เลยนะเว้ยเนี่ย เอ้ยน็อตสัตว์มึงจะบอกมึงหลับไปแล้วเหรอ
ยังปรับของ
อ๋อไอ้สัตว์เห็นเงียบเงียบ ปรับของอะไรวะ
อัพ ปลดล็อกไง
อ๋อ
โคตรเยอะ
เออ โอเคได้เหล็กมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูหนูนอนก่อน
เออแต่กูไปเหมือนกับมึงเลยนะกูอยู่เล่นคนเดียวมันไม่มันโอเคไว้เจอกัน
โอเคโอเค